สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการคูณทศนิยมถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลย
การคูณทศนิยม มีวิธีการเช่นเดียวกับการคูณจำนวนเต็มแล้วใส่จุดทศนิยมให้ถูกที่ ถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มีตัวคูณเป็นทศนิยมที่มี b ตาแหน่ง ผลคูณจะเป็นทศนิยมที่มี a บวก b การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกใช้วิธีการเดียวกับการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกซึ่งจะได้ค่าตอบเป็น ทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกคำกริยา ตัวอย่างที่ 1 จงหาผลคูณของ 11.4 คูณ 1.2 วิธีทา 114 คูณ 12 เท่ากับ 228 บวก 1,140 เท่ากับ 1,368 ดังนั้น 11.4 คูณ 1.2 เท่ากับ 13.68 2. การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบจะได้ค่าตอบเป็นทศนิยมที่เป็นนางจำนวนบวก และมีค่าเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบจะได้ค่าตอบเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบและมีค่าเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น
ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนและเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ